สวัสดีครับพบกับผมถ่ายรูปเดินทางครับวันนี้ผมออกไปทำธุระผมอาศัยอยู่ที่อำเภอบึงสามพันนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ก็เอารถไปต่อทะเบียนนะครับต่อภาษีประจำปีตามหลักผมไปแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเอารถเดินทางไปเอาตัวพรบนะครับกับเล่มทะเบียนกลับมานะครับเพราะว่าเขาให้เวลาวันนี้ไหนๆก็ได้เดินทางแล้วก็เลยจะอาศัยบันทึกระหว่างทางนะครับให้ทุกคนได้ ดูกับผมไปเพลินๆตอนนี้ก็เป็นเส้นถนน สระบุรีหล่มสักนะครับเป็นเส้นที่เป็นถนนหลักเลยนะครับสำหรับชาว ปริมณฑลนะครับหรือชาวกรุงเทพมหานครที่จะต้องเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ หลักๆเลยก็เขาค้อนะครับภูทับเบิกหรือว่าเลยอย่างเงี้ยจะต้องเดินทางผ่านถนนเส้นนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เดินทางง่ายและก็ใกล้ที่สุดละแต่ที่ผมวิ่งนี่ผมไม่ได้วิ่งขึ้นนะครับ ผมวิ่งลงปกติถนนมันจะเป็นคู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเลนฝั่งนู้นที่วิ่งขึ้นมานั่นคือขาขึ้นจากกรุงเทพ แต่ผมวิ่งขาลงเพราะว่าผมจะเดินทางไปที่ตำบลกันจุนะครับของอำเภอบึงสามพันแล้วก็จะไปตำบลสมอทอดไปสองที่นี่ก็อบต.หนองแจงครับหน้าตาเขาก็จะทำค่อนข้างสวยงามเกาะกลางถนนแถวนี้ก็จะมีดอกไม้เยอะนะครับไอ้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ปลูกอยู่เกาะกลาง ค่อนข้างเยอะเลยสวยนะ กำลังออกดอกบานเต็มที่แล้วก็มีพี่ๆชาวกรมแผนกรมทางกำลังมาตัดหญ้าตอนนี้ผมขับลูก้า110อยู่นะครับไม่ได้ใช้ความเร็วมากหรอกขี่อยู่ประมาณ 70-80 ชิวๆครับไม่รีบ ปลอดภัย ถึงเหมือนกัน สบายใจด้วยปั๊มนี้เป็นปั๊มเอสโซบึงสามพันนะครับก็ข้างหลังปั๊มมีวิวค่อนข้างจะสวยนะครับเดี๋ยว ผมวนกลับมาผมจะแวะให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ามันเป็นวิวทุ่งนาแบบที่ทุกคนเห็นข้างหน้า สวยมากนี่ก็เข้าเขตบ้านลาหุ่นแล้วนะครับ ตรงไป จะเป็นทางไป สระบุรีนะครับหรือยิงยาวเข้ากรุงเทพแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็นครสวรรค์นะเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดชัยภูมิแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ชัยภูมิไปเข้าเขตชัยภูมิไปก็หลักๆเลยจะเจออุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ เป็นอุทยานที่ผมเคย รีวิวไปแล้วเคยไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับนั่นแหละที่ผมไปมาผมจะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางชัยภูมินะครับเพื่อไป เอาพรบการเลื่อนทะเบียนนะครับที่ผมไปต่อภาษีมาไว้ตอนช่วง เมื่อวาน จะอยู่ประมาณตรงโซนบ้านหนองแดงนะครับ ตรงนั้นจะมีสามแยกนะครับสามแยกมันก็ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นชัยภูมินะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกหนองแดงตรงที่ผมจะไปเอาพรบนะตรงนั้นเป็นเส้นเลี่ยงเมืองครับ ไม่ค่อยมีรถดีนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปจะไปเจอสี่แยกใหญ่ตรงหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านเพชรละครนะครับ ตรงนั้น เลี้ยวขวาไปจะเป็นเขื่อนนะครับ ไปเขื่อนท่าลาวนะครับหรือเรียกว่า อ่างเก็บน้ำคลองลำกงนะครับ ที่ผมเคยไปเที่ยว ให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานใหญ่ แม่น้ำป่าสักก็บรรยากาศค่อนข้างจะแล้ง น้ำในคลองก็ไม่มีเลย อย่างคลองตรงนี้ก็ไม่มีสักหยด มีแต่หญ้า ถนนสวยนะครับ วิวดี แต่ต้องเป็นเช้าๆกับตอนเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าสายแล้วจะร้อน เป็นวิวทุ่งนา ถ้าตรงไปนี่จะเป็นทางไปเขื่อน ห้วยเล้งนะครับเขื่อนห้วยเล้งหรือเรียกอย่างว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเล้งนะครับ เป็นที่ที่ผม ไปเที่ยวมาแล้วนะครับอีกที่หนึ่งเช่นกัน ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับโกลเด้นไลน์ทางผ่าน เป็นโรงงานไก่ รั้วโรงงานเขาแต่งเป็นดอกไม้กระถางดอกไม้ แต่ไอ้หญ้าที่ขึ้นนี่มันขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้เกี่ยวกับโรงงานหรอกไอ้ต้นไม้น่าจะเป็นของที่โรงงานทำขึ้น เป็นกระถางใส่ดอกไม้ที่ ขึ้นคล้ายๆกับตรงเกาะกลางถนนที่ผ่านมา ออกดอกสวยงามเลยเป็นสีชมพูสีส้ม สีแดงเหลืองอร่าม อันนี้ก็เป็นโรงเรียนการ์เด้นฮิลเก่า ข้างในนี่สวยมากเลยนะทุกคน เป็นคล้ายๆเหมือนสวนน้ำอ่ะ รีสอร์ทสวนน้ำ กว้างขวางใหญ่โตมากแต่ตอนนี้เขาน่าจะปิดไม่ให้ใครเข้าแล้วนะคือ ข้างในสวยจริง น่าเสียดายน่าจะเปิดที่ท่องเที่ยวทำเป็นสวนน้ำนี่ผมว่าคน เข้าไปเที่ยวเยอะเลยแหละคือซอยนี้นะครับเนี่ยตรงไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้าไป จะเป็นทางไปบึงกันเจนนะครับ เป็น บึงน้ำนะครับที่มี คาเฟ่ แพลอยน้ำนะครับ ให้เช่า ไปกลางน้ำเพื่อ ไปนั่งชมบรรยากาศกินอาหารนะครับชอบตรงนี้มากเลยถนนตรงนี้สวย กว้างเรียบ ถึงแล้วกับตลอหนองแดงครับ ตรงนี้จะมี ไก่ย่างส้มตำครับเขาสวนกวางอยู่ด้วย นี่ครับร้านไก่ย่าง โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ นี่ 3 คัน เก็บไว้หน้ารถนะครับ <laughs> กระเป๋าหน้ารถก็ซิปพังมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่เพราะสั่งมาแล้ว ไปแล้วครับ เดินทางกันต่อนะครับ ผมจะเข้าสมอทอดนะครับ ไปดูตู้เสื้อผ้ากลับไปทางเส้นเดิมครับ สี่แยกเดิมที่เลี้ยวไปมาเมื่อกี้นะครับ ไป สมอทอดนะครับ แล้วก็ร้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นร้านขายหวานนะครับของฝาก มีเยอะเลยหลายร้านให้เลือกเลยนะ ใครหิวก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อกินได้ ไปฝากคนนั้นคนนี้ ก็ รถผมมีปัญหาอะไรอีกแล้วนะครับเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> น้ำมันไม่น่าจะหมดนะผมเพิ่งเติมมาเมื่อวานเอง เฮ้ยหมดได้ไงเชื่อแล้ว ตอนนี้เราก็ซื้อตู้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขี่รถเล่นครับไปที่ปั๊มเอสโซ่ครับบึงสัมพันธ์ไปปั๊มเอสโซ่บึงสัมพันธ์ดีกว่านะครับบรรยากาศข้างหลังสวยดี ผมลืมครับ <laughs> ลืมใส่ถุงมือครับว่าแล้วมันร้อนอยู่ขอใส่ถุงมือก่อน ไปกันต่อนะครับ ผมมาถึงปั๊มเอสโซ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปซื้อ กาแฟกินสักแก้วก่อนแล้วก็พาทุกคนไปนั่งชมบรรยากาศ สวยๆดีกว่า ร้านกาแฟบรรยากาศสวยมาก โอเค เราจะเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากแวะปั๊มไป ชมบรรยากาศ สักพักนึงนั่งจิบกาแฟ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินทางกลับละ ยิงยาวกลับเลย ถ่ายรูปเดินทางนะครับ วันนี้พาทุกคนไปชมประมาณนี้แหละ ไปทำธุระแล้วได้แวะเที่ยวด้วยไปในตัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรละ เดี๋ยว ผมก็คงขอตัว พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ